สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ระดับโลกเลย และตอนนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยก็ได้หมุนไปหายุคของยานยนต์ไฟฟ้ากันแล้ว ประเทศไทยของเราจะมีความพร้อมมากขนาดไหนกับโลกของยานยนต์ไฟฟ้าครับ วันนี้ครับเราก็เลยมีโอกาสได้มาพูดคุยกับบริษัทที่ถือว่าเป็นผู้นำด้านระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรของประเทศไทยเลยครับ วันนี้เรามีโอกาสที่พิเศษมากๆ ที่ได้มาพูดคุยกับคุณเอกชัยยิ้มสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท ARUN Plus จำกัด มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณเอกชัยยิ้มสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทอรุณพลัสจำกัดครับผมสวัสดีครับพี่ยิ้มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแน็กครับ
ครับขออนุญาตเรียกว่าพี่ยิ้มนะครับผม
ครับยินดีครับ
ครับวันนี้เราก็สบายๆนะครับคำถามก็เกี่ยวกับที่คนส่วนใหญ่อยากรู้กัน ก็อย่างในช่วงปีหน้าเนี่ย 2566 เนี่ยทาง ARUN Plus เนี่ยได้ข่าวว่ากำลังสร้างโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ลูกค้าเนี่ยที่จะมาจ้างผลิตที่โรงงานของอรุณพลัสมีแบบไหนบ้างเป็นใครบ้าง
พี่ต้องเล่าแล้วก็เกริ่นให้ฟังนิดหนึ่งหน้าที่หนึ่งของอรุณพลัสตอนกลุ่มของปตท.ตั้งอรุณพลัสขึ้นมา แล้วก็เป็นบริษัทลูกเนี่ยหน้าที่ก็หลักๆก็คือการสร้าง New Business ให้กับปตท.อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเป็นการสร้าง
ครับ
EV Ecosystem นิเวศยานยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้ กระแสของการใช้พลังงานไฟฟ้ามาทดแทนพลังงานในรูปแบบที่เราเรียกว่าฟอสซิลนะครับที่จะสร้างมลภาวะสร้างก๊าซเรือนกระจก
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยทำให้อรุณพลัสเนี่ยเกิดขึ้นมา แล้วก็มีการจัดตั้งเมื่อปีที่แล้ว หน้าที่ภารกิจหลักอย่างที่บอกว่า EV Ecosystem นิเวศยานยนต์ไฟฟ้า ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญหลักอันหนึ่งก็คือภาคการผลิต ซึ่งเรามองว่าภาคการผลิตเนี่ยจะอยู่ตรงกลางน้ำแล้วก็เป็นหัวใจของ EV Ecosystem นี้ ดังนั้นเองเนี่ยฮะเราก็มีความร่วมมือตั้งแต่ปีที่แล้วละก็คือว่ามีความร่วมมือกับ FOXCONN ใช้คำว่าเป็น global player รายหนึ่ง ซึ่งอยากจะกระโดดเข้ามามีส่วนร่วมในภาคการผลิตรถ EV ก็มีการพูดคุยกัน
อืม
แล้วก็มีการตั้งบริษัทลูกร่วมกันอรุณพลัสถือหุ้น 60% FOXCONN ถือหุ้น 40% บริษัทชื่อว่า
อืม
Horizon Plus ตั้งเมื่อต้นปีนี้เดือนกุมภาพันธ์
อืม
แล้วก็มีแผนที่จะสร้างโรงงานผลิตรถ EV คำถามคือสร้างโรงงานจะเสร็จเมื่อไหร่ก็วันนี้เองเนี่ยฮะมีการซื้อที่ดินก็อยู่ที่โรจนะจังหวัดชลบุรีนะครับหนองใหญ่ก็ประมาณ
อืมใช่ครับ ครับ
300 กว่าไร่ เราก็มีการตกลงแล้วก็ซื้อขายกับทางนิคมโรจนะนะครับ
อืม ครับ
ปัจจุบันอยู่ระหว่างการออกแบบทำดีไซน์โรงงานนะฮะที่เป็น production plant ก็จะเป็นโรงงานที่สามารถที่จะสร้างแล้วก็ประกอบรถได้ทั้งคัน มีคำถามเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะทำเฉพาะตัวแพลตฟอร์มที่เราไปโชว์ที่มอเตอร์โชว์คราวที่แล้วหรือเปล่า
อืม
ที่เป็นลักษณะเหมือนกับสเก็ตบอร์ด แล้วก็มีแบตเตอรี่มีนู่นมีนี่ประกอบคำตอบก็คือเราจะไม่ทำแค่นั้น แต่ว่าเราสามารถโรงงานนี้จะมีกระบวนการผลิตที่สามารถประกอบแล้วก็ผลิตรถได้ทั้งคันนะครับปลายปีนี้เนี่ยจะเริ่มการก่อสร้างแล้วก็มีแผนว่าประมาณต้นปี
อืม
2024 ก็สามารถที่จะเริ่มผลิตได้
วิธีการในการหาลูกค้าเพื่อมาประกอบรถกับทางอรุณพลัสเนี่ยมีวิธีการอย่างไร
ปัจจุบันลูกค้าเราก็พูดคุยอยู่หลายรายนะฮะตามข่าวก็จะมี NETA ซึ่งก็พูดคุยอยู่แล้วก็มีหลายๆแบรนด์หลายๆผู้ประกอบการหลายๆค่ายรถที่สนใจจะมาเปิดตลาดที่บ้านเราทั้งแบรนด์จีนหรือว่าค่ายยุโรปเราก็มีการพูดคุยนะครับของ
ครับ อืม
Horizon Plus เนี่ยเราจะ position ตัวเองว่าเป็นผู้ผลิตดังนั้นเองใครสนใจอยากมาขายรถอยากมาเปิดตลาดในภูมิภาคในประเทศหรือส่งออกไปประเทศอื่นๆที่เขามีฐานลูกค้าอยู่นะครับก็มาจ้างเราผลิตได้อันนี้เนี่ยก็จะเป็น
ครับ อืม อืม อืม
position แล้วก็เป็นการลงทุนเพื่อทำโรงงานผลิตแล้วก็ผลิตเพื่อที่จะจ้างผลิตให้กับค่ายรถดังนั้นเองเราก็จะ open เลยสำหรับโรงงานนี้เปิดรับทุกแบรนด์ที่สนใจมาจ้างเราผลิต
อืมแล้วก็นอกจากรถยนต์นั่งแบบ4ล้อเนี่ยจะมียานยนต์ไฟฟ้าแบบอื่นไหม
มีอย่างอื่นไหม คำถามว่าเอ๊ะเราทำเฉพาะ4ล้อใช่ไหมใช่ครับโรงงานนี้มุ่งเน้นเฉพาะเรื่องของรถยนต์4ล้อถามว่าเอ๊ะทำไมต้อง4ล้อ4ล้อเนี่ยมันเป็น
ครับ ใช่ครับ
volume ที่คนใช้เยอะบ้านเราเองเนี่ยผลิตรถ4ล้อประมาณปีหนึ่งเกือบนะล้านปลายๆเกือบ 2 ล้านคันต่อปีเพราะนั้นเนี่ยจะเป็น
ครับ จานปลายๆ ใช่ครับ
volume แล้วก็จะเป็น demand ที่ค่อนข้างเยอะครึ่งหนึ่งส่งออกครึ่งหนึ่งใช้ในประเทศดังนั้นเองนะฮะฐานการผลิตรถ4ล้อบ้านเราเนี่ยวันนี้เองเข้าใจว่าอยู่อันดับ10ของโลกtop
ใช้ในประเทศ
10 แล้วก็เราต้องการรักษาภาพของความเป็น
10
Detroit of Asia ไว้ส่วน2ล้อที่เป็นมอเตอร์ไซค์ตัวรถบัสเองเราก็มีความร่วมมือนะครับเรามองว่า segment อื่นๆเนี่ยผู้ประกอบการบ้านเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่สามารถที่จะผลิตรถประกอบรถได้หลายๆเจ้าอย่างรถบัสเองเนี่ยฮะประกอบส่วนใหญ่ก็ในประเทศนะพวกนี้เองเราก็มีความร่วมมือเราพูดคุยอยู่ฮะกับทางผู้ประกอบการในประเทศทั้ง2 ล้อแล้วก็ทั้งรถบัสก็เดี๋ยวคงมีความร่วมมือที่ชัดเจนก็จะทยอยออกมาเร็วๆนี้ครับ
ครับ อืม ครับ แล้วอย่างโรงงานของอรุณพลัสเนี่ยปี 67 สร้างเสร็จใช่ไหมครับแล้วอย่างที่เราทราบกันเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยเป็น
ครับ
Detroit of Asia แล้วด้านยานยนต์นะครับแต่เดิมเนี่ยเราเนี่ยเก่งเรื่องการผลิตรถยนต์แต่เป็นรถยนต์สันดาปทีเนี้ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นของใหม่ระดับโลกเลยทั้งโลกเนี่ยมันก็หมุนไปหายานยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับทีเนี้ยของเดิมเนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็น
ครับ อืม ครับ อืม
Detroit of Asia เพราะว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์เราใช้ในประเทศครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งออกครึ่งหนึ่งก็เลยอยากรู้ว่าอย่างทางอรุณพลัสเนี่ยจะสร้างโรงงานขึ้นมาเนี่ยโรงงานนี้เนี่ยจะเสิร์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศไหมครับ
อืม ใช่ครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าค่ายรถสนใจเขาก็ไม่ได้มองเฉพาะตลาดบ้านเราแน่ๆเขาก็มองเรื่องตลาดทั้งภูมิภาคทั้งอาเซียนมองตลาดข้างนอกอาเซียนก็คือมีการส่งออกดังนั้นเองเนี่ยฮะรถที่จะประกอบที่โรงงานเนี่ยจริงๆเราทำได้ทั้งพวงมาลัยซ้ายแล้วก็พวงมาลัยขวาแล้วก็มีความพร้อมที่จะรองรับความต้องการทั้งภายในประเทศทั้งภูมิภาคพื้นที่อื่นๆที่เป็นตลาดของค่ายรถที่วันนี้เองเขาก็มีฐานลูกค้าอยู่แล้วอย่างที่บอกไม่จำกัดฮะว่าจะต้องผลิตและขายในประเทศเท่านั้นครับ
ครับ อื ม อืมครับ อืม ครับ อืมก็คือพร้อมที่จะ ขายทั่วโลกว่างั้น
ใช่ครับ พร้อมขายทั่วโลก แต่เราไม่ได้ขายเองนะ อันนี้ต้องเน้นย้ำเพราะว่าเราเป็นผลิต
เราเป็นโรงงานผลิต อารมณ์เหมือนเป็น OEM ว่างั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น OEM
เปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนด้วยกันเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนี่ยในอาเซียนเนี่ยมีประเทศที่สามารถผลิตรถยนต์ได้เนี่ยหลายประเทศมีไทยมาเลเซีย
อืม
แล้วก็มีอินโดนีเซียที่ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่พี่ยิมคิดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีความสำคัญหรือมีจุดเด่นยังไงบ้างถ้าเทียบกับประเทศคู่แข่งในอาเซียน
อืม พี่ต้องบอกอย่างนี้ว่า EV เนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ ดังนั้นเองหลาย ๆ ประเทศเนี่ยพยายามที่จะเอาจุดแข็งของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นจุดขายให้เกิดการลงทุน เกิดเป็นศูนย์กลางที่ใช้คำว่าเป็น EV Hub พยายามที่จะดึงการลงทุน ดึงการสร้าง EV Hub ให้เกิดในประเทศนั้น
อืม
ๆ ที่ในภูมิภาคเราเนี่ยจะเห็นข่าวค่อนข้างเยอะก็จะเป็นอินโดนีเซียอินโดนีเซียเนี่ยจุดแข็งคือตัววัตถุดิบแบตเตอรี่
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นเบอร์ต้น ๆ ของโลกที่มีนิกเกิลจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะประมาณ 20-30%เนี่ย
ใช่ครับเยอะมากครับ
reserve อยู่ที่อินโดนีเซีย ก็เป็นจุดแข็งของเขานะ แล้วเขาก็มีนโยบายว่าถลุงแร่แล้วไม่ให้ส่งออกแร่นักลงทุนจะต้องไปตั้งโรงงานเพื่อที่จะทำผลิตแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เซลล์แล้วก็เอาแบตเตอรี่เซลล์นั้นนะฮะถึงจะยอมให้มีการส่งออกได้
ไม่ส่งออก อืม
ก็จะเกิดการลงทุน แล้วก็พยายามดึงการผลิตรถยนต์ไป
อืม
มาเลเซียเองก็จะจุดแข็งเรื่องของพวก smart electronic เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ก็ต้องเรียนว่าเขารุดหน้าไปไกลพอสมควรละดังนั้นเองเนี่ยฮะถ้ารถ
อืม อืม
EV ถูกมองว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ติดล้อ ทุกคนมองหาเทคโนโลยีในอนาคตดังนั้นเอง
ครับ
smart electronic เซมิคอนดักเตอร์อย่างที่ถ้าทราบข่าวนะฮะ อย่างชิปขาดแคลนเมื่อช่วงโควิด มีผลว่าไอ้การส่งมอบรถ EV ให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะล่าช้า อย่างวันนี้เองเนี่ยบ้านเราเองเนี่ยฮะก็จะมี
อืม
Impact นั้นเหมือนกัน
บ้านเรานี่หนักเลยอืม
เปิดจองไปแล้วก็ปิดจองหลาย
ครับ
ๆ ค่ายนะครับนี่แหละฮะก็จะเขาพยายามดึงจุดแข็งแล้วก็โปรโมทจุดแข็งขึ้นมาว่ามีความพร้อมแล้วนะที่จะเป็นผู้นำด้าน
อืม
EV อะไรเงี้ยครับกลับมาบ้านเราเนี่ยบ้านเราถามว่าจุดแข็งคืออะไรบ้านเรามี supply chain อย่างที่บอก top 10 ของการผลิตรถถึงแม้จะเป็นรถสันดาปแต่ supply chain ต่างๆ
ครับ
ที่มีอยู่ในบ้านเราวันนี้ฮะทั้งเรื่องของโรงงานที่ประกอบมีโรงงานผลิตชิ้นส่วนมากมายในประเทศ มีคนที่มีความรู้ความสามารถที่อยู่ในอุตสาหกรรมพวกนี้ที่เราเรียกว่าเป็น
ครับ
challenge เป็นความพร้อมด้านบุคลากร ก็ถ้าเทียบกันในอาเซียนเราก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะเราก็พยายามดึงเอาจุดแข็งพวกนี้ฮะดึงให้เกิดการลงทุนให้เกิดการผลิตขึ้นในประเทศที่มองนะว่าในอนาคตเนี่ยอาเซียนเองถ้ามีความร่วมมือกันได้ ดึงจุดแข็งต่างๆ มาแล้วก็ร่วมมือกันได้เนี่ยครับเราจะทำให้อาเซียนเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็จะเป็นฮับได้ครับ
อืมก็เหมือนประเทศหนึ่งทำอย่างหนึ่งอีกประเทศทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เอามารวมกัน
อะไรอย่างนั้นนะครับ พูดอาจจะง่ายแต่ว่าพอทำจริงๆ
พูดอาจจะง่าย <laughs> ใช่
อาจจะมีหลาย ๆ เรื่องที่จะต้องคุยกัน
มีขั้นตอนอีกหนึ่งคำถามที่เรียกได้ว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะรอคอยกันอยู่ อย่างที่ทุกท่านนะครับทราบกัน ARUN Plus เนี่ยมีความร่วมมือกับทาง NETA แบรนด์ NETA เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์แรก ๆ เลยนะครับที่ได้เปิดตัวออกมาว่าเขาเนี่ยมีการร่วมมือกับทาง ARUN Plus ซึ่งเป็นกลุ่มทุนฝั่งไทย ทีนี้เนี่ยทาง NETA เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขายดีในระดับหนึ่งมียอดสั่งจองเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือปัญหาการส่งมอบรถยนต์ที่ล่าช้ามากๆ ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากทราบว่าการส่งมอบรถยนต์ที่ล่าช้าของทาง NETA เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ ARUN Plus ไหมครับ
จริงๆเรียนอย่างนี้ฮะว่า NETA เนี่ยเป็นค่ายรถมาคุยกับเราจะมาจ้างให้ทาง Horizon Plus ก็คือบริษัทลูกของอรุณพลัสเนี่ยเป็นผู้ผลิตให้แต่คำว่าผู้ผลิตให้เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันจะไปเกิด
ครับ
2 ปีข้างหน้าดังนั้นเองรถที่เขาต้องมาส่งมอบในปีนี้และปีหน้าครับมันจะเป็นรถที่เขาต้องนำเข้าจากโรงงานที่จีนอันนี้อันหนึ่งเดิมนำเข้ามา
อืม นำเข้าจากโรงงานที่จีน
2 ปีนี้ปีนี้ปีหน้าเนี่ยครับเขาก็จะมารับการส่งเสริมจากรัฐบาลนะครับที่ออกนโยบายแล้วก็สนับสนุนการใช้รถไฟฟ้าคันหนึ่งก็มีทั้งเรื่องของลดภาษีแล้วก็ให้เงินสนับสนุนคันหนึ่งประมาณ 200,000 บาทปีนี้ปีหน้าเนี่ยรถที่นำเข้ามาก็จะได้รับการสนับสนุนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่จะมาเข้าโครงการส่งเสริมแบบนี้ฮะของภาครัฐเนี่ยจะต้องทำสัญญากับภาครัฐ
อืม อืม
ยืนยันว่าในปี 2 ปีข้างหน้าเขาจะมีฐานการผลิตรถในประเทศ
ในประเทศ
ครับดังนั้นเองเราเป็นทางเลือกหนึ่งคือแทนที่ NETA หรือว่าโฮซอนนะครับจะลงทุนสร้างโรงงานเองด้วยเม็ดเงินก็ไม่น้อยเขาก็เดินมาหาเราให้เราผลิตให้อันนี้ครับ
อืม
ก็พูดคุยกันอยู่ฮะแล้วก็เข้าใจว่าจะมีบางประเด็นที่ในการที่เขายื่นขอรับการส่งเสริมยังมีเงื่อนไขบางเรื่องนะครับที่เขาต้องไปเคลียร์กับภาครัฐก็คาดหวังว่าเขาคงคุยกันได้กับภาครัฐแล้วก็คงจะหาข้อสรุปได้แล้วก็เริ่มส่งมอบรถได้เร็วๆนี้ครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยมีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลายๆแบรนด์เนี่ยเขามาในรูปแบบมาตั้งโรงงานเองเลยและอย่างทาง
ครับ ครับ
ARUN Plus เนี่ยคือรับผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอยากรู้ว่าเรามีการเชิญชวนให้แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเหล่านั้นเนี่ยมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้ากับเราเนี่ยยังไงบ้างครับ
เรามีการพูดคุยเกือบทุกแบรนด์ที่เข้ามาแล้วก็มีความสนใจตลาดบ้านเราแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าหลายๆแบรนด์ที่เขามีความพร้อมที่จะลงทุนสร้างโรงงานเองเขาก็ตัดสินใจที่จะลงทุนและก็สร้างโรงงานมีกรอบเวลา2ปีเนี่ยฮะแล้วก็จะผลิตรถคืนให้กับตลาดรถบ้านเราตามเงื่อนไขของภาครัฐเรามองว่าเป็นคู่แข่งไหมเขาจะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับลูกค้าเราเรียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะเพราะเขาต้องไปขายแข่งกันแหละในตลาดว่าจะเป็น
อืม ครับ อืมครับ ไปขายแข่งกันครับ
segment ชนกันรถขนาดใกล้เคียงกันราคาสู้กันได้ไหมอะไรพวกนี้อันนั้นเป็นเรื่องของ
อื ม
Marketing and Sale ที่ทางลูกค้าของอรุณพลัสเนี่ยจะต้องไปสู้กับแบรนด์ค่ายรถอื่นๆก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะการแข่งขันทางธุรกิจแต่มุมหนึ่งที่พี่มองว่าเนื่องจากว่าอรุณพลัสเองครับเรามองว่าการผลิตเนี่ยเป็นส่วนของกลางน้ำแต่เรามีภาคของต้นน้ำต้นน้ำที่พูดคือมันจะมีชิ้นส่วนหลักๆที่ใช้กับรถไฟฟ้าซึ่งอรุณพลัสวันนี้พยายามที่จะสร้างความร่วมมือกับผู้เล่นระดับต่างประเทศนะฮะผู้เล่นระดับโลกเนี่ยเพื่อที่จะดึงให้เกิดการลงทุนพี่ยกตัวอย่างอย่างแบตเตอรี่อย่างพวก
อืม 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 ครับ
smart electronic หรือพวกมอเตอร์อะไรต่างๆนะครับที่บ้านเรายังไม่มีนะวันนี้เราพยายามที่จะดึงมาสิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็มองว่าค่ายรถที่มาเปิดโรงงานวันนี้ฮะก็มีโอกาสที่จะมาเป็นลูกค้าเราในอนาคตปลายน้ำเองวันนี้นอกจากผลิตแล้วเวลาเอาไปขายนะฮะช่องทางการขายหรือว่าอะไรต่างๆที่จะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพวกระบบชาร์จรถ
อืม ใช่ ครับ
charger charging network อะไรต่างๆครับวันนี้อรุณพลัสก็มีการลงทุนเรามีแบรนด์ On Ion ที่ติด charger อยู่ทางนั้นคงทราบว่าเราก็มีความร่วมมือกับอย่างห้างต่างๆนะครับวันนี้ก็ทยอยที่จะขยายการให้บริการต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีเรื่องของ
ใช่ครับ อืมครับ
EVme ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า EVme เนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งเราก็เปิดนะ
ครับ เคยครับ
EVme เป็นเราใช้ว่าเป็น Open Platform เปิดให้ค่ายรถต่างๆเนี่ยสามารถที่จะถ้ามองเห็นว่าตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้าง
อืมครับ
value ให้เขาได้ วันหนึ่งเขาอาจจะเอารถมาฝากให้แพลตฟอร์มนี้เหมือนกับเป็น Marketing Channel เขาก็ได้อะไรพวกนี้ฮะต่างๆเหล่านี้ถามว่าเป็นคู่แข่งไหมใช่เป็นคู่แข่งของลูกค้า
อืม ครับ อืม
แต่ถามว่ามันมีความร่วมมือไหมก็มีโอกาสที่จะสร้างความร่วมมือด้านอื่นๆ
ด้านอื่นๆอย่างเมื่อกี้เนี่ยมีไปแตะเรื่องของสถานีชาร์จนิดนึงนะครับก็เลยอยากรู้ว่าด้านโครงสร้างพื้นฐานของ
เหมือนกันครับ ครับ
Ecosystem ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือสถานีชาร์จเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเราขับแค่ไปกลับบ้านเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งสถานีชาร์จแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะขับไปนอกเส้นทางมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ต้องพึ่งเครือข่ายสถานีชาร์จแล้วทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าโครงการที่เกี่ยวกับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในปีหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
เรียนตรงๆว่าวันนี้เองพอรัฐบาลออกนโยบายส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าลดภาษีนำเข้าลดภาษีสรรพสามิตอะไรต่างๆมันทำให้ demand หรือว่าความต้องการผู้ใช้รถอยากลองอยากใช้เกิดขึ้นในประเทศยอดจองรถหลังมอเตอร์โชว์รถไฟฟ้า2ค่ายปิดรับจองไปตั้งแต่กลางปี
ใช่มหาศาล
อะไรพวกนี้ฮะมันทำให้เราเห็นภาพว่า
ครับ
demand มาแน่เดิมต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเหมือนไก่กับไข่ชอบพูดว่าคนที่จะลงทุนติดตั้ง charger เนี่ยก็จะถามว่าคนใช้เนี่ย
เยอะหรือเปล่า
พอหรือยัง
อืม
มากพอที่ฉันจะลงทุนหรือเปล่าส่วนคนใช้รถเองก็มองว่าเฮ้ยควรจะซื้อหรือยัง
ว่ามีสถานีชาร์จหรือเปล่าอา
เพราะมีสถานีชาร์จหรือเปล่ามันไก่กับไข่อย่างเงี้ยฮะวันนี้เองเนี่ยมันถูกแก้ไปเปาะหนึ่งแล้วกันความต้องการเนี่ยเยอะแล้วเราเห็นแล้วว่ามันจะมีความต้องการดังนั้นเองภาคการลงทุนเนี่ยเราก็ต้องเร่งรัดแล้วก็ขยายการลงทุนให้ครอบคลุมผู้ใช้แต่ว่าหลักๆเนี่ยฮะส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกก็จะชาร์จกันที่บ้านนะครับถ้าวิ่งกันไม่เยอะแล้วก็สามารถที่จะควบคุมหรือว่ามีระยะวิ่งในแต่ละวันที่บริหารจัดการได้ก็ส่วนใหญ่จะกลับไปชาร์จที่บ้านยกเว้นบางจังหวะที่จะต้องวิ่งไปต่างจังหวัดบ้างอะไรพวกนี้ฮะก็จะต้องไปชาร์จตามที่สาธารณะ
ใช่ๆ อืมครับ ครับ อืม ใช่ครับ โอเคครับ
ก็มี2ส่วนฮะ OR บริษัทลูกปตท.มีสถานีบริการอันนั้นเองเขาก็เร่งขยายตามจุดให้บริการตามสถานีบริการต่างๆเราเอง
อืม อืม
On Ion หรือเป็นแบรนด์ charger ของอรุณพลัสวันนี้ก็พูดคุยที่เราเรียกว่า
ครับ
landlord ก็คือพวกห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลโรงแรมอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ขยายให้ครอบคลุมพื้นที่ให้คนที่ใช้รถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับสะดวกขึ้น
อืม อืม ครับ อย่างของตัว EV Charger ที่เป็นของทาง OR กับทาง On Ion เนี่ยที่เป็นแบบตาม Destination Charger ต่างๆเนี่ย
ครับผม
มันมีความทับซ้อนอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่ามันดูลักษณะมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแล้วก็ business model ก็จะคล้ายๆกันเรียนอย่างนี้ว่า OR เขาก็จะโฟกัสในปั๊มเป็นหลัก
อืมในปั๊ม
เราเองอะไรที่อยู่นอกปั๊มเราก็จะเป็นหลักเหมือนกันในการที่จะเร่งขยายที่อยู่นอกปั๊ม
อืม อ๋อความต่างอยู่ตรงนี้อืม
ห้างสรรพสินค้าอย่างที่บอกครับพวกนี้ต่างๆถามว่าแข่งกันไหมมันก็มีมุมแต่ว่าใช้คำว่าเร่งดีกว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยยิ่งติดเยอะมันก็ยิ่งอำนวยความสะดวกให้คนใช้ได้เยอะขึ้น
ครับ ยิ่งติดยิ่งดีอืม แล้วอย่างตอนเนี้ยที่เห็นชัดๆเลยก็คือไปติดอยู่ตามปั๊มน้ำมันแล้วก็ตามห้างมันมีโอกาสไหมครับที่จะไปติดตามสถานที่อื่นๆอาทิเช่นสถานที่ราชการต่างๆเพราะว่าส่วนนั้นเนี่ยคนก็ไปกันเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
มันมีโครงการแบบนี้
ครับ มีฮะมีแน่นอนแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่ แล้วก็สถานที่ราชการเองนะฮะหน่วยงานราชการเองเนี่ยก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยน ก็มีนโยบายออกมาเหมือนกันว่าพยายามให้หน่วยราชการนะครับปรับเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นในอนาคต ดังนั้นเองเนี่ยไอ้พวก charger ต่างๆ ก็จำเป็นฮะที่จะต้องไปติดตามสถานที่ราชการครับแต่มันมีคลาสสิกนิดนึงว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะจำนวนรถ
โอเค ครับ
EV กี่คันที่จะเหมาะกับ
ใช่
charger 1ตัว
ใช่ใช่
บางประเทศบอกว่าเฮ้ย10 ต่อ 1 คุณมีรถ
อืม
10 คันต้องมี charger 1ตัว charger ที่ว่าเนี่ยคือ charger ที่ติดสาธารณะนะ charger ที่บ้านไม่นับ
ครับ
บางประเทศเนี่ย3ต่อ
อืม
1 ก็ไหวบางประเทศบอกไปถึง
อืม
30 ต่อ 1 อะไรพวกเนี้ยฮะ
อืมครับ
ต่างๆ เหล่านี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้รถของแต่ละประเทศ เรามี EVme วันนี้ EVme เนี่ยเรามีรถใน fleet ให้คนได้ลองใช้รถ EV นะครับประมาณสัก 400 คัน
อืม 400 คัน
ข้อมูลต่างๆที่คนใช้เนี่ยได้ลองใช้ EVme เนี่ยฮะเราก็จะเห็นพฤติกรรมแล้วว่าเขาชาร์จรถอะไรกันที่ไหนยังไงอย่างประเทศจีนถ้ายกตัวอย่างนะครับประเทศจีนเนี่ยลงทุนไปกับการติดมันมี
ครับ
2 แบบนะครับ Quick Charge กับ Normal Charge ชาร์จเร็วชาร์จช้าก็แล้วกันพื้นที่สาธารณะในประเทศจีนวันนี้ติด
normal charge ครับ
Quick Charge เนี่ย 20%ที่เหลือ 80% เป็น normal charge เนื่องจากพยายามดูว่าการลงทุนใน Quick Charge เนี่ยมันมโหฬารเหมือนกัน
ใช่
สถานีหนึ่งก็หลายล้าน
เป็นล้าน
ใช่ แต่ว่าพอลงไปอย่างนี้ปุ๊บ 20-80 เนี่ย พอฝั่งคนใช้จริงๆนะฮะ พอเก็บข้อมูลจริงๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่วิ่งเข้าไป 8-90% วิ่งไปหา Quick Charge ที่มีจำนวนน้อยๆ
<laughs> อืม
ภาพนั้นเนี่ยกลับมา OR วันนี้ฮะ เวลาพี่เข้าไปชาร์จรถที่สถานีชาร์จก็จะมีเหมือนกันนะฮะ มีทั้ง normal charge แล้วก็ Quick Charge
มีทั้ง AC DC
ส่วนใหญ่ถ้าไปเห็นเนี่ยคนก็จะวิ่งหา Quick Charge เพราะเขาไม่คาดหวังว่าเข้าไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเป็นเวลาในปั๊มก็สามารถขับได้แล้วเกือบเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ไอ้
DC ก่อน แล้วก็ไปแล้ว ใช่ ครับ
normal charge เนี่ยก็บอกว่าแทบจะไม่มีคนใช้เลยเหมือนกันไอ้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ฮะเราต้องเอากลับมาแล้วก็มาตัดสินใจลงทุนให้ถูกทิศทางนะครับ
อืม ก็เป็นผลดีต่อธุรกิจส่วนอื่นๆของทางอรุณพัฒน์ด้วยและเมื่อกี้แตะ
ใช่ใช่
EVme แล้วผมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับอย่าง
ครับ
EVme เนี่ยทุกคนน่าจะเคยดูรีวิวกันแล้วนะครับว่า EVme เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับมีทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รุ่นเล็กๆยันแบบรุ่นใหญ่ๆยันแบบเป็นซุปเปอร์คาร์ของรถยนต์ไฟฟ้าเลยแพลตฟอร์มเนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้เช่ารถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วผมอยากรู้ว่าในอนาคตนะครับมีโอกาสไหมฮะที่จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าหรืออาจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าไปเลยอันนี้มีโอกาสไหมครับ
ใช่ อยู่ในแผนเหมือนกัน ก็มีการพูดคุยกับค่ายรถเหมือนกัน เพราะว่าอันหนึงที่ EVme อย่างที่บอก ถ้าค่ายรถมองว่าอันเนี้ยมันสามารถเป็น online marketing channel ให้เขาได้
ครับ
สามารถมาพูดคุยกันได้ สร้างความเชื่อมโยงกันได้ ก็ต้องเล่าว่า EVme เนี่ยพอเริ่มต้นมันคือแพลตฟอร์มให้เช่ารถ แต่คำว่าให้เช่ารถเนี่ยตอนที่ออกแบบ
ครับ
EVme ครับมันมี 2 วัตถุประสงค์ อันแรกเราใช้คำว่าเป็นเรียกว่า trial purchase คนยังลังเลที่จะซื้อรถ EV ยังไม่อยากซื้ออยากลองก่อนก็มาลองจากแพลตฟอร์มนี้ได้
อยากลองก่อน อืม
วันนี้ก็มี 3 วันนะครับ ก็ 7 วันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือว่าหลาย ๆ เดือน หรือว่าปีหนึ่งหรือว่าหลาย ๆ ปี มีให้เลือกเป็น option มีให้เลือกได้หมดนะครับ
อืม
อีกวัตถุประสงค์หนึ่งวันนั้นเนี่ยที่set up อันเนี้ยเราอยากที่จะลองดูพฤติกรรมที่มีหลาย Study มองว่าพฤติกรรมการใช้รถพฤติกรรมผู้บริโภคในอนาคตจะมองรถว่าเป็น asset ลดลง
อื ม
คือเขาจะไม่มองว่ามันเป็น
อืมครับ
asset ละเขาจะมองว่ามันคือ
ยานพาหนะ
service มันคืออะไรที่พาฉันจากจุด
อืม
A ไปจุด B ได้ แล้วมันก็จะมี
อืมครับ
wording ที่คนพูดถึงนะฮะ เรียกว่า mobility on demand คือคนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าฉันจะจ่ายก็ต่อเมื่อฉันได้ใช้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยฮะมันอาจจะตอบโจทย์การใช้งานวิถีชีวิตของคนที่จะเป็น
อืม ครับ
new normal นะครับ ถ้าไม่ใช้คุณก็ไม่ต้องมาจ่าย คุณไม่ต้องซื้อรถไปแล้วก็ไปผ่อนรถแล้วก็ไปจอดรถทิ้งไว้ ครึ่งเดือนเดือนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ใช้มันอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ตอนนั้นเราออกแบบ
อืม
EVme ขึ้นมาตอนแรก แต่พอทำไปทำมาเนี่ยวันนี้มีหลาย
อืม
ๆ บริการที่เราก็มองเห็นนะฮะหนึ่งก็คือมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ 2 ก็คือมองเห็นว่าเอ๊ะมันมีบริการต่างๆ ที่อาจจะเพิ่มให้กับผู้บริโภคได้ โดยใช้แพลตฟอร์ม EVme เนี่ยครับก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ EVme
ตัว EVme เนี่ยเราได้เก็บข้อมูลลูกค้าด้วยไหมครับค้าเป็นยังไง
อันนี้สำคัญเราจะเก็บข้อมูลแล้วเราได้ Data กลับขึ้นมาให้กับทางผู้ผลิตทางต้นน้ำก็จะดีไซน์ทั้ง
อืม
Product Service ที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นเหมาะขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืมครับ ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยบางคนเนี่ยเวลาจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะคิดว่าถ้าซื้อเนี่ยเอาแบตใหญ่ไว้ก่อนแต่พอลองใช้ปุ๊บจริงๆเนี่ยเฮ้ยใช้นิดเดียวแบบขับไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกครับแล้วก็ถ้าข้อมูลต่างๆ
อืมนะครับ
เหล่านี้มันอาจจะกลับมาที่ผู้ผลิตก็ได้นะค่ายรถอะไรพวกนี้ฮะอย่างที่แน็กว่าเนี่ยใช่เลย
ครับ อืม
ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหมูลค่ามันคือ 40% ของมูลค่ารถล้านหนึ่งแบตก็ 400,000 นะ
ใช่ใช่ครับ แบต 400,000
คราวนี้ไอ้แบต400,000เนี่ยออกแบบให้วิ่งแบบ700โล1,000โลอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่จำเป็นไงมันเหมือนมือถือกลับไปแล้วจิ้มชาร์จทุกวันที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งได้ขนาดนั้นนะถ้าลดไอ้จำนวนมาสักเหลือสัก200
จิ้มชาร์จทุกวัน
300มันก็จะลดราคาลงมาได้เยอะมาก
อืม ราคารถก็ลงมา
อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ค่ายรถอาจจะต้องไปมองว่าอาจจะต้องมีออกผลิตภัณฑ์ที่มีหลาย
ก็จะเพิ่ม
ๆ ทางเลือกให้กับลูกค้า
โอเคครับแล้วก็ตอนนี้ทางแผนของ ARUN Plus ในอนาคตเนี่ยตอนนี้คิดว่าแผน EV Ecosystem ของทาง ARUN Plus ณตอนนี้ครับมันครอบคลุมแล้วหรือยัง
จริงๆบอกว่ามันเหมือนกับเราวางแกนหลักต้นน้ำถึงปลายน้ำเราเริ่มตั้งแต่ชิ้นส่วนที่จำเป็น อย่างที่บอกชิ้นส่วนที่ผลิตได้ในบ้านเราวันนี้ก็สามารถที่จะมาเป็น partner เราได้ เราคงไม่ได้ไปทำอะไรแข่งกับอุตสาหกรรม หรือว่าทางภาคธุรกิจเดิมที่เขาทำอยู่ในวันนี้ที่เขาทำได้ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าไอ้ชิ้นส่วนใหม่ๆ ที่ไม่มีในประเทศ อันนี้เราก็พยายามที่จะดึงการลงทุนเข้ามาในประเทศ ให้มันมีฐานการผลิตในประเทศให้ได้
อืม
อันนี้เป็นโจทย์ของเรานะฮะภาคของการผลิตอันนี้ก็พยายามหาลูกค้าแหละของ Horizon Plus แล้วก็พยายามเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค ภาคของ ปลายน้ำอย่างที่บอกมีทั้ง
ครับ
infra ที่ต้องเร่งขยาย มีทั้ง EVme ที่จะต้องเพิ่ม fleet ให้กับลูกค้า วันนี้ต้องบอกว่า EVme เนี่ย 400 คันที่เขาใช้ว่า utilization นะครับคนมาจับจองเนี่ยประมาณ
ครับ
7-80% เพราะฉะนั้นรถจะไม่ค่อยว่างก็เรามีแผนที่จะเพิ่ม
โอ้ รถไม่
fleet ขนาดของ fleet size ก็คือจำนวนรถเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะเรามองว่ามันคือแกนทางธุรกิจ แล้วก็แกนเนี่ยฮะเรา open ทุกๆ segment ในภาพนี้ฮะใน Ecosystem เนี้ยเรา open สำหรับพันธมิตรทางธุรกิจ
ครับ
ใครสนใจอยากมาต่อยอดตรงไหนยังไงเนี่ยก็มาพูดคุยกับเราได้คือมองว่ามันพัฒนาไม่สิ้นสุดนะฮะเพียงแต่ว่าเราทำคนเดียวไม่ไหว
ครับ อืม
ใครสนใจหรือมีไอเดียต่างๆ ที่จะพัฒนาจากแกนที่เราสร้างไว้เนี่ยเราก็ยินดีนะฮะที่จะพูดคุยและก็สร้างความร่วมมือกันทางธุรกิจครับ
ดีเลยครับวันนี้ก็ได้รับข้อมูลแบบแน่นมากๆเลยครับจากพี่ยิ้มหลายๆคำถามนะครับก็ถูกตอบคลายข้อสงสัยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยิ้มมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
นี่ก็ถือเป็นการเน้นย้ำอย่างชัดเจนของ ARUN Plus นะครับว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้าน EV Ecosystem ครบวงจรให้กับประเทศไทยและก็พร้อมที่จะพาประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นผู้นำด้านระบบยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรด้วยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Autospinn ในทุกช่องทางด้วยครับวันนี้ก็ผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ